ขี้หึงไหมหวงแฟนอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยนะเหมือนทุกคนต้องมีชีวิตของตัวเองอะสำหรับผมเลยรู้สึกว่าแบบเรารักกันเรา
เราไม่ได้ไปตีกรอบ
เราไม่ได้ไปตีกรอบเพราะถ้าทำอย่างนั้นอะ เราทำร้ายชีวิตเขาแบบเราจะไม่ใช่ทำถึงกับทำร้ายเราเหมือนจำกัดชีวิตเขาเขาจะไม่มีความสุข
โอ้โห
ไม่รู้เลยไม่รู้
นี่คือคนที่สองพี่เพิ่งได้ยินที่เขาพูดหรือเปล่า แล้วพี่ได้ยินคำพูดแบบนี้จากคนคนหนึ่งมารู้ไหมใคร คุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโม
อื มใช่
พี่ถามเขาว่าเบิร์ตรู้ไหมว่าวันที่แตงโมจะไปขึ้นเรือว่าเขาจะไปขึ้น
อืม
เบิร์ตบอกว่าผมทราบครับพี่บอกแล้วเบิร์ตได้ถามว่าจะไปกับใครหรืออะไรยังไงสิ่งที่เขาตอบเนี่ยเขาตอบบอกว่า ผมไม่ได้ถามครับเพราะว่าคุณแตงโมอ่ะเขาไม่เคยมีอิสระทางด้านความรักเลยเขาถูกตีกรอบไว้ตลอดผมก็รู้สึกว่าเขาอยากจะไปไหนก็แค่เขาบอกผมว่าเขาจะไป ผมก็ให้อิสระในการที่เขาได้ไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เราก็ยังรักกันอยู่เราเป็นแฟนกันอยู่เพราะฉะนั้นการรักกันเนี่ยมันก็ต้องให้อิสระซึ่งกันและกันด้วย
ใช่
เนี่ยเหมือนกับที่เขาตอบเมื่อกี้
ผมรู้สึกว่า แม่ ผมรักแม่ผมรักพ่ออย่างเงี้ยเขาให้เราไปทุกที่อยากทำอะไรก็ได้ทำนี่คือความรักที่บริสุทธิ์
อืม
ผมอยากรักแฟนเหมือนที่ แม่รักเราพ่อรักเราอันนี้คือครอบครัวในคีย์ของผมไม่รู้เลย
อืม ไม่ได้ไปตีกรอบว่าจะต้องแบบไป
ถ้ารักเป็นอย่างนั้นผมมองว่าเราเริ่มคิดว่าเราจะเป็นเจ้าของแล้วเท่ากับนั้นไม่ใช่คนรักตอนนั้นคือแบบเรามองเป็นสิ่งของเฉยๆสำหรับผม
อืม เห็นไหมเขาก็มีมุมมองอย่างนี้นะ